สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้มาเกี่ยวหญ้าเนาะครับมาเกี่ยวหญ้าอยู่ทางถ้ำนะครับผมไอ้ ถ้ำทางบ้านจานผมนี่แหละครับทางบ้านจานเลยนะครับเบิ่งสวนหญ้าผม ก็ ถ้าได้เกี่ยวดอกมันฮ้อนเนาะครับก็แดดๆประมาณ4โมงนะครับเดี๋ยวนี้ประมาณ4โมงกว่าแน่นิดนึงนะครับก็ยังแดดแห้งอยู่ เพราะว่ามาหน้าน้ำก็เลยลวงมาเกี่ยวหญ้าน้ำนะครับก็เลย เอาพอดีนางเศร้าไม่แห้งอยู่นะครับก็เลย สิมาบอกเรื่องไอ้วัคซีนนะครับวัคซีนโรคลัมปีสกินนะครับพอดีวางเสาร์ก็ไป เปิดเบิ่งเพจของไอ้กรมปศุสัตว์เนาะครับเพิ่นก็แจกแจงข่าวมาเนาะครับว่าไอ้นำเข้าวัคซีนมาแล้วนะครับโรคไอ้วัคซีนโรคลัมปีสกินเนาะครับ ในงัวควายเนาะครับเนาะก็ ผมอ่านแล้วมันก็มีหลายข้ออยู่เนาะครับผมจะก็จำได้บ่เบิดปานใดแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องที่มันสำคัญสำคัญเนาะครับเกี่ยวกับ พอดีมีหมู่พวกกันเนาะครับหรือว่าผู้เลี้ยงงัวนำกันเนาะครับเพิ่นถามเรื่องว่าอัน ได้ยินว่าไอ้วัคซีนเขาเอาเข้ามาแล้วว่าพวกงัวพวกเฮาสิได้ฉีดบ่เนาะครับจังซี่เนาะครับเพิ่นก็ หรือบางคนว่าอาจสิเป็นแต่งัวคนนั้นงัวนี้เขาสิได้ฉีดจังซั่นจังซี่งัวเฮาชาวบ้าน ตาสีตาสามันสิได้ฉีดบ่เพิ่นคนก็บอกไปเนาะครับเนาะจริงๆแล้ว ก็คือเพิ่นแจกแจงข่าวมาเนาะครับก็คือ ข้อสำคัญเลยสำหรับบ้านเฮาเลยก็คือ ที่เขาว่างัวที่สิฉีดไอ้วัคซีนได้ก็คืองัวต้องแข็งแรงเนาะครับแล้วก็ พื้นที่ที่บ่ทันมีโรคไอ้ลัมปีสกินนี่เขาจังให้ฉีดเนาะครับจังพวกเฮานี่ก็คือสิบ่ได้เนาะครับจังบ้านผมนี่ พื้นที่ใดที่มีโรคลัมปีสกินนี่ก็คือ มันก็เป็นหนึ่งแหละงัวมันก็ต้องมีเชื้ออยู่แล้วนะครับในงัวในโตที่ บ้านติดๆกันจังซี่เนาะครับในรัศมีที่จะว่าจักโลเนาะครับเนาะ มันก็น่าสิมีเชื้ออยู่แล้วแล้วก็ ยิ่งงัวโตที่เป็นอยู่แล้วก็ บ่ต้องฉีดอยู่แล้วนะครับก็คือ มันคือเขาว่านะครับโตที่เป็นแล้วนี่ก็คือ มันสิมีภูมิต้านทานมันอยู่ประมาณจัก150วันนะครับประมาณ5เดือนเนาะครับก็ ตัวนี้ก็บ่ต้องฉีดเนาะครับก็ให้มันเซาแล้วปีหน้าจั่งค่อยฉีดก็ได้เพราะว่าปีหน้าเขาสิเอาเข้ามาอีกอยู่แล้วนะครับเนาะโรคไอ้ตัวนี้ก็ ตัวเขาสิฉีดก็คืองัวแข็งแรงเนาะครับงัวที่ร่างกายแข็งแรงเขาว่าเนาะครับเนาะ ก็ แล้วก็งัวที่งัวน้อยอายุส่ำใดสิฉีดได้ก็คือเพิ่นว่าหันงัว ที่เกิดจาก แม่ที่ได้ฉีดแล้ว ก็6เดือนจังค่อยฉีดเนาะครับเนาะแต่ว่าหัน พวกที่ แม่ที่บ่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อนคลอดเนาะครับก็ให้ฉีดตอนมันแข็งแรงเนาะครับก็คือ อาจสิ2เดือน3เดือนเขาก็ให้เบิ่งถึงงัวนะครับงัวมันแข็งแรง ก็อาจจะฉีดได้เนาะครับเนาะอันวัคซีนเขาว่าให้เบิ่งโตงัวเป็นสำคัญเนาะครับนี่คือการว่า งัวลักษณะใดก็คืองัวแข็งแรงเนาะครับงัวแข็งแรง แล้วก็ เป็นหยังจังว่าบ่อยากไอ้งัวที่ มีเชื้อโรคลัมปีสกินอยู่แล้วแล้วก็บ่แสดงอาการนี่เป็นหยังบ่อยากให้ฉีด ก็คือเพิ่นให้ รายละเอียดมาว่าก็เพิ่นชี้แจงมาว่าก็คือว่า มันมีเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับเชื้อลัมปีสกินอยู่แล้วบัดไอ้วัคซีนที่เขามาฉีดเนี่ยมันก็เขาก็เฮ็ดมาจากไอ้เชื้อโรคลัมปีสกินนี่แหละครับ บางเทื่อสองไอ้เชื้อสองแนวมันมาบวกกันมันมาร่วมกันเข้าไปในตัวงัวนี่มันก็ อาจจะเฮ็ดให้เชื้อโรคไอ้ไวรัสตัวนี้มันกลายพันธุ์เนาะครับมันก็สิเป็นไอ้ผลเสียกับอันนั้น มันก็สิเฮ็ดให้มันกลายพันธุ์แล้วก็รักษายากไปอีกเนาะครับมันก็อาจจะมีผลแนวอื่นเข้ามาอีกเนาะครับเนาะก็คือโควิดที่มันกลายเป็นพันธุ์ อิหยังแน่ล่ะ โควิดสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์อังกฤษเนาะครับมันก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันเนาะครับตัวนี้ผมก็บ่ฮู้เนาะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เป็นหมอเนาะครับ ก็เขาว่ามาแนวนั้นเนาะครับก็คือพวกที่กลุ่มเสี่ยงพื้นที่ใดที่มีงัวเป็นอยู่แล้วในคอกเป็น แต่อีกตัวอื่นบ่ทันเป็นจังซี่ก็คือ บ่ต้องฉีดเนาะครับเนาะก็คือบ่ต้องฉีดไปเลยเนาะครับก็เฮาก็หลีกเลี่ยงไปเลยเนาะครับ ก็เฮาก็รักษาแบบนี้แหละคือฉีดป้องกันของเฮาก็คือที่ผมลงคลิปไปแล้วเนาะครับเกี่ยวกับอีหยังล่ะ ฆ่าเชื้อฆ่าหยังโรยแป้งฉีดยาพ่นฆ่าแมลงหรือว่า หันฉีดยาพยาธิภายนอกภายในได้ก็ฉีดไปเนาะครับก็ให้แล้วก็เฮ็ดให้งัวร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนเนาะครับ ตัวนี้ก็คือป้องกันของเฮาเนาะครับที่ผมลงคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะครับ แล้วก็ หันว่าพื้นที่ใดมันก็สิประมาณเดียวกันนี่แหละครับจังหวัดใดที่เขาประกาศเป็นภัยพิบัติก็น่าสิบ่ได้ฉีดอยู่แล้วเนาะครับ แล้วจังหวัดใกล้เคียงนะครับจังซี่ก็ พวกกรมปศุสัตว์เพิ่นก็อาจสิพิจารณาเนาะครับว่าเพราะว่า ซุมื้อนี้ เพิ่นก็ต้องให้พวกผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพวกเจ้าหน้าที่ออกไปเช็คสำรวจอยู่นำหมู่บ้านอยู่แล้วเนาะครับว่า จังหวัดใดอำเภอใดตำบลใดที่มันมีโรคลัมปีสกินเนาะครับ ระบาดเนาะครับเพิ่นก็ต้องตรวจสอบแล้วเขาก็อาจสิส่ง เข้าไปทางไอ้ กรมใหญ่เพิ่นเนาะครับเพิ่นก็สิไอ้ พิจารณาเนาะครับเนาะผมว่าตัวนี้เพิ่นก็ต้องพิจารณาอยู่แล้วเนาะครับว่าพื้นที่จังหวัดใดอำเภอใดสิฉีดได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เฮาก็บ่ต้องไปอันนี้นำเนาะครับเนาะเฮาก็แค่ว่าเบิ่งงัวเจ้าของว่า หันในบ้านในบ้านในตำบลเจ้าของเป็นผมก็ว่าแม่นบ่ทันเป็นตาฉีดเนาะครับผมย้านมันเพราะว่าเขาว่า หนึ่งล่ะให้มันมีเชื้ออยู่แล้วมันไปฉีดปั๊บมันสิออกเลยเนาะครับเพราะว่ามันไปเฮ็ดเพราะว่า เชื้อวัคซีนนี่มันสิเฮ็ดให้ฉีดเข้าไปแล้วมันสิเฮ็ดให้งัว คล้ายๆซึมเนาะครับเป็นไข้เป็นหยังแบบมีอาการแพ้วัคซีนแน่จังซี่นะครับคือเฮาคือเด็กน้อยไปฉีดวัคซีนนี่ล่ะ หรือว่าคนใหญ่จังซี่นะครับไปฉีดวัคซีนอิหยังก็ซ่างเนาะมันสิแพ้แน่เนาะครับมันสิเป็นซึมๆเป็นไข้อยู่จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็พอแต่ซึมไข้แล้วพอหันงัวเฮามีไข้อยู่แล้วไอ้มีเชื้ออยู่แล้วมันก็สิเฮ็ดให้งัวเฮา ออกตุ่มออกหยังไข้ออกมาเลยเนาะครับมันก็อาจสิเป็นผลเสียหลายก่อนผลดีเนาะครับเนาะก็แนะนำว่าก็คือบ่ต้องฉีดเลยเนาะครับที่เฮาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ว่า พื้นที่อ้อมแอ้มเฮาบ้านเฮามีงัวที่เป็นอยู่แล้วเนาะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะครับเกี่ยวกับไอ้วัคซีนเนาะครับที่เพิ่นนำเข้ามาเนาะครับผมก็ มันหลายข้ออยู่ที่ผมเขียนขึ้นมาแต่บางเรื่องมันก็บ่แม่นไอ้ ก็บ่ได้จำเป็นกับเฮาปานใดเนาะเกี่ยวว่าการอิหยังล่ะ การเก็บในเพิ่นต้องเก็บในตู้เย็นในอุณหภูมิ2องศาถึง8องศาจังซี่เพิ่นก็เขียนหลายข้ออยู่ผมก็ อ่านๆเพิ่นก็เอาที่จำได้เนาะครับแล้วก็ ยังหลายแนวล่ะ ก็หลายแนวอยู่เนาะครับก็ผมเอาข้อสำคัญมาเลยนะคือว่างัวแบบใดเนาะครับซ้ำนี่ก็พอเนาะครับ อายุขนาดใด สิฉีดได้เนาะครับฉีดไอ้อีกอันนึงเนาะครับฉีดวัคซีนแล้วไอ้ตัวนี้ผมจำได้อยู่ ฉีดวัคซีนแล้วไอ้ มันสิจักมื้อมันยังสิคุ้มไอ้ ที่ป้องกันโรคได้ก็คือประมาณ3อาทิตย์เนาะครับ3สัปดาห์เนาะครับ ก็จังค่อยสิ มีสมมุติว่ามีแมงที่มีเชื้อวัคไอ้ลัมปีสกินมากัดนี่มันอาจสิป้องกันได้ต้อง3สัปดาห์ขึ้นไปเนาะครับ3สัปดาห์ ฉีดแล้วนะครับหลังจากฉีด3สัปดาห์เนาะครับสิป้องกันโรคไอ้ลัมปีสกินนี่ได้เนาะครับเนาะนี่เพิ่นว่ามาเนาะครับเนาะก็เอา ก็ประมาณนี้เนาะครับ ก็ คือมันหลายข้อแฮงเนาะครับแต่ผมก็จำบ่ได้นะครับผมก็ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะผู้ใดไอ้อยาก ฮู้รายละเอียดหรือว่าอยากเข้าไปเบิ่งเองก็เข้าไปเบิ่งในเพจของไอ้กรมปศุสัตว์เนาะครับไอ้ หยังกะ กระทรวงไอ้เกษตรและสหกรณ์อิหยังนี่แหละครับเนาะก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับของกรมปศุสัตว์เพิ่นเนาะครับเพิ่นสิมีเป็นข้อๆเลยหลายข้อแฮงเนาะครับเนาะก็ พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเนาะครับผู้ไอ้ใช้อินเทอร์เน็ตใช้อิหยังกะโลกอิหยังพวกมื้อนี้เนาะครับเป็นก็เข้าไปเบิ่งไปค้นหาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามให้นำนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามครับช่องบ้านไอตะวันนะครับเนาะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆเนาะครับพ่อพี่น้องก็สิได้เห็น นะครับคลิปใหม่ๆของผมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับนะครับ